แม่น็อตมาแล้ว
มาเลยครับแม่
แม่ไม่เป็นไรนะ
แม่ครับแม่แข็งแรงไหมนะครับ
หมอบอกว่าแม่น่ะเป็นเนื้องอกในสมอง ไม่รู้จะอยู่ได้นานขนาดไหน เป็นเนื้องอกในสมอง ไม่รู้จะอยู่ได้นานขนาดไหน จะทันงานแต่งลูกไหมเนี่ย
ทันสิแม่
น็อต
ครับ
แม่น่ะไม่รู้จะอยู่ได้นานขนาดไหนนะ น็อตต้องไปตามพ่อกับแม่มาสู่ขอน้องเขานะ
ได้ครับ
เราจะใช้เวลาเดินทางกี่วันล่ะ
ก็ไม่นานนะครับนั่งรถลงเรือเดินเข้าป่าเข้าประมาณเดือนหนึ่งครับ
ฮะ ไปกลับเดือนนึงเลยเหรอ
ไม่ใช่ครับคือไปเดือนหนึ่งแล้วก็กลับอีกเดือนหนึ่งครับ
2 เดือน อ๋อ ไกลขนาดนั้นแสดงว่าอยู่ต่างประเทศอเมริกาใช่ไหม
โอ้ยไม่ใช่ครับ
งั้นยุโรป
ไม่ใช่เลยครับ
อ๋อใกล้ๆนิวซีแลนด์ใช่ไหม
ไม่ใช่ยิ่งเลยครับ
เอ้างั้นที่ไหนล่ะ
ป่าต้นน้ำภูยองภูครับ
ป่าต้นน้ำแบบ
บนดอยไงครับแม่คือว่ารถเนี่ยยังเข้าไปไม่ถึงเลยนะครับม้านี่ยังไม่ถึงเลยนะครับแม่ต้องเดินเข้าไปอย่างเดียวเลยเดินเข้าไปในป่าลึกๆเลยครับเพราะพ่อกับแม่ผมอยู่ในป่าครับ
พ่อแม่อยู่ในป่า
ครับ
แล้วตั้งชื่อลูกว่าน็อตเนี่ยนะ
อุ้ยไม่ใช่ครับคือชื่อน็อตเป็นชื่อในกรุงเทพชื่อในป่ามีอีกชื่อหนึ่งครับ
แล้วในป่าชื่ออะไรล่ะ
ชื่อหนอน
ฮะ หนอน แล้วพอมาอยู่กรุงเทพเปลี่ยนชื่อเป็นน็อต
โอ้ไม่ใช่ครับไม่ได้เปลี่ยนครับคือเรียกให้สั้นลงครับหนอนน็อตน็อตหนอนหนอนน็อตน็อตหนอนหนอนน็อตน็อตหนอนครับ
น็อตเป็นคนต่างจังหวัดแต่มาได้แฟนที่กรุงเทพแม่ของแฟนป่วยหนักเลยอยากให้น็อตรีบพาพ่อแม่มาสู่ขอและนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้
พ่อแม่ นี่มันยุคสมัยไหนแล้วฮะ ทำไมพ่อกับแม่ยังอยู่ที่นี่อีก
เพราะที่นี่มันเป็นที่บรรพบุรุษของเรา ที่ถูกลุกราน จนบรรพบุรุษของเราเนี่ย ถอยร่นมาตั้งหลักแหล่งอยู่ที่นี่ พ่อต้องดูแล พ่อต้องปกป้องแหล่งชุมชนของเรา
ชุมชน นี่แสดงว่ามีหลายคนใช่ปะ
มีแค่สองคน เราก็ไปกันหมด
โอ้ยแล้วพ่อกับแม่จะอยู่ทำไม
เพราะที่นี่เนี่ยมันเป็นป่าต้นน้ำมันมีแหล่งน้ำมันศักดิ์สิทธิ์
แล้วพ่อจะเอาน้ำศักดิ์สิทธิ์ไปทำอะไร
เอาไปตีดาบนี่ไงข้ามีอาชีพตีดาบ
โอ้ยเจริญเจริญจริงเฮ้ยอยู่กันสองคนตายายเนี่ยพ่อจะตีดาบไปหาลีพ่อเหรอ เอ๊ะแล้วว่าพี่ลงไปเข้าเทพเลยเข้าเทพ เดี๋ยว อะไรเนี่ยอะไรพ่อจะเอาดาบไปทำอะไรเนี่ย
ดาบนี่มันดาบศักดิ์สิทธิ์มันเป็นจิตวิญญาณของพ่อดาบอยู่คนอยู่
แล้วถ้าดาบหักอ่ะ
ก็เชื่อมสิลูก
ก็เชื่อม แม่ทำอะไรอ่ะ
ลาดน้ำเดี๋ยวดาบร้อน
ไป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 เลย ไป
เนี่ยนะเห็นว่ามาไกล เลยพามากินอาหารร้านนี้เนี่ยร้านเนี้ยอาหารเขาอร่อยนะคนกรุงเทพยังหากินยากเลย เนี่ยนิวยอร์กสเต็ก
โอ้
เอาทานเลยทานเลย
แม่เขากินยังไง
อ๋อนี่ไงใช้มีดนี่ไง
อ๋อเหรอ เฮ้ยกินต้องใช้มีดนี่เหรอ
จ้า
อ๋อ เฮ้ย มีดนี่มันทื่อๆเนี่ยเฮ้ย ว้า ถ้าเรื่องมีดเนี่ยพ่อถนัด
ของแม่ยังไม่ฟังเลยเดี๋ยวพ่อจัดให้
ไม่ต้องปลื้มไม่ต้องปลื้มคนกันเอง
เออ น็อต
ครับ
เดี๋ยวเจอกันที่บ้านแม่นะ
ครับแม่
แล้วก็เดี๋ยวให้คุณพ่อกับคุณแม่ไปค้างที่บ้านแม่ เพราะว่าแม่จัดห้องไว้เรียบร้อยละ
โอ้โหได้เลยครับขอบคุณมากครับแม่
จ้า ไม่เป็นไร
พ่อไปนั่งรอที่รถกันนะ ได้ ไปเชิญเลยครับแม่ เดี๋ยวน็อตเปิดประตูให้ครับ ไปนะครับ เราก็ไปนะ โอ้พ่อ นี่พ่อมานั่งอะไรตรงนี้เนี่ยแกบอกให้ข้าเข้ามารอในรถข้าก็เข้ามารอในรถเนี่ยโอ้ย เนี่ยมันที่นั่งคนขับนี่แล้วพ่อนั่งไงพ่อขับได้ไง
แล้วยังไงอ่ะ
นี่เอางี้พ่อกับแม่ไปนั่งข้างหลังเลยเดี๋ยวผมขับเอง
อ๋อได้
โอ้ยจะถือดาบมาทำไมเนี่ย
พ่อกับแม่เป็นไงบ้างคะ อาหารร้านเนี้ยอร่อยไหม แล้วเดินทางมาเนี่ยเหนื่อยไหมคะ
พ่อ จอยถามว่าทำไมพ่อไม่ตอบมา เฮ้ย พ่อกับแม่ไปไหนอะ
ไม่รู้
เอาเฮ้ย ไปไหน เฮ้ยแล้วมันทำอะไรตรงนี้เนี่ย
เอ็งให้ข้ามานั่งข้างหลังข้าก็มานั่งข้างหลังเนี่ย
โอ้โห หมายถึงหลังรถแม่ลงมาลงมาลงมา
และความเปิดของพ่อแม่น็อตก็ยังคงดำเนินต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่ง
หิวอ่ะ ข้าก็หิวโอ้กินไอ้ยอกๆเนี่ย มันเลี่ยนมันไม่อยู่ท้องเลยอ่ะ
มาแล้วค่ะพ่อกับแม่หนูเตรียมไว้ให้แล้วไข่เจียว
ดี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 ลูกสะใภ้เราน่ารัก
เดี๋ยวหนูราดซอสให้นะคะ
ซอส ซอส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 อะไร
ซอสมะเขือเทศค่ะอร่อยนะคะลองชิมดู
ละ ใช้ได้ แม่กินกิน อิ่มอิ่มอิ่ม
เป็นไงคะพ่อกับแม่ โอ้ ข้าวหมดจานเลย ไข่เจียวอร่อยไหมคะ
ไม่รู้
เอ้าทำไมอ่ะ
ก็ไม่ได้กินน่ะเอา แล้วพ่อกินข้าวกับอะไรอ่ะนี่ไงข้าวคลุกน้ำพริกซอสเนี่ยโอ้โหอร่อยมากเลยแม่เนอะ
และในคืนนั้นเอง
ยังหิวอยู่เลยว่า
ใช่ใช่
อ่ะนี่ไงนี่ไงไอเนี่ย เขาบอกว่ามันเป็นตู้กับข้าว
ใช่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 
เฮ้ย นี่ไงนี่ไง ไอ้น้ำพริกซอสเนี่ยมันยังอยู่ จัดการมันซะเลย
เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย ใครอ่ะ
กินน้ำพริกซอส นี่อะไรล่ะ
เอาแม่หาหมอจอดขึ้นไปโทรหาหมอนะพี่เอารถก่อนโอ้โหมาแล้วแม่เนี่ย รถได้แล้วรถได้แล้วรถรวย พ่อทำอะไรอ่ะ ไล่ผี ผีอะไรก็ผีที่จะเข้าสิงตัวของแม่ของนางหนูนี่ไง โอ้ยไร้สาระลงไปเลยลง
คุณพระช่วย แม่จอยป่วยเป็นโรคเนื้องอกในสมอง แต่กลับต้องมาประสบอุบัติเหตุหัวฟาดอย่างแรง จะรอดไหมเนี่ย
โอ้ยนี่พ่อกับแม่เลยนะแม่จอยถึงได้เป็นอย่างเงี้ยนี่จำไว้เลยนะต่อไปนี้นะถ้าแม่จอยเขาเป็นอะไรนะผมจะไม่พาพ่อกับแม่ออกมาจากป่าอีกแล้ว เอาไปนั่งดิพ่อ ทำอะไรของพ่อเนี่ยอยู่น้องไม้ดาบอ่ะ หมอครับหมอ แม่ผมเป็นไงบ้างครับ
แม่ของคุณเนี่ยศีรษะแตกนิดหน่อยหมอเย็บไป3 เข็มครับ
ฮะ เอาแล้วอาการเนื้องอกในสมองนะครับ
อาการเนื้องอกเนี่ยหมอหนักใจมากเลยครับ
ทำไมอะครับหมอ
หมอหาไม่เจอ มันหายไปได้ไงอ่ะ นี่หมอหาอย่างละเอียดเลยนะนี่งงมากเลยมันหายไปได้ยังไงเนี่ย
ออกไป
คุณพระช่วย จากที่เป็นเนื้องอกใกล้ตายแต่ประสบอุบัติเหตุหัวฟาดพื้นเพียงครั้งเดียว เนื้องอกก็หายไป เนื้องอกหายไปได้ยังไง นี่เป็นเพราะปาฏิหาริย์ดาบไล่ผีของพ่อใช่หรือไม่ หรือเป็นเพียงแค่เหตุบังเอิญ หรือเรื่องนี้ไม่เคยเกิดขึ้นเลย